ไปแค่นครศรีธรรมราชคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเป็นเมืองแห่งอารยธรรมด้านโบราณสถานค่ะธรรมชาติรวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันถือว่าเป็นความสำเร็จของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะในการดึงดูดนักท่องเที่ยวค่ะไปติดตามได้จากรายงานเลยค่ะ
นครศรีธรรมราชเป็นเมืองโบราณที่มีความสำคัญทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และศาสนามากที่สุดเมืองหนึ่ง นับได้ว่าปัจจุบันจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นเมืองรองที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก เพราะที่นี่มีทั้งแหล่งธรรมชาติ ศิลปะวัฒนธรรม สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญหลายแห่งให้เคารพบูชา จึงถือได้ว่าเป็นเมืองศูนย์กลางที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของภูมิภาคนี้ โดยที่แรกที่แสดงให้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมชาวใต้ คือพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงบ้านหนังสุชาติ ซึ่งอยู่ในตัวเมืองนครศรีธรรมราช พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก่อตั้งขึ้นโดยหนังสุชาติทรัพย์สิน ศิลปินแห่งชาติ และนายวาทีทรัพย์สิน ผู้เป็นลูกชาย ผู้ร่วมกันอนุรักษ์และสืบสานศิลปะวัฒนธรรมชาวใต้ ให้คงอยู่กับลูกหลานต่อไป พิพิธภัณฑ์หนังตะลุงแห่งนี้เป็นอาคารพิพิธภัณฑ์จัดแสดงรูปหนังตะลุงโบราณ มีรูปหนังตะลุงจากประเทศเพื่อนบ้าน รวมถึงการจัดแสดงเครื่องดนตรีและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการแสดงหนังตะลุง ตลอดจนมีกิจกรรมการถ่ายทอด และให้ความรู้เกี่ยวกับการแกะสลักรูปหนังตะลุง ให้แก่นักท่องเที่ยวที่ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ สร้างความประทับใจอีกด้วย สำหรับสายมูเตลูอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ควรพลาด คือวัดเจดีย์ไอ้ไข่ ซึ่งเป็นวัดที่มีชื่อเสียงของอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีที่มาเกี่ยวกับไอ้ไข่ เด็กวัดอายุประมาณ 9 ขวบที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ผู้ที่มาเยือนวัดเจดีย์มักบนบานขานกล่าวกับไอ้ไข่ ขอให้ตัวเองสมปรารถนาในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ส่วนใหญ่เชื่อว่าไอ้ไข่สามารถดลบันดาลให้เป็นอย่างใจนึกทำให้มีผู้คนเดินทางมาจากทั่วสารทิศเพื่อมากราบไหว้บูชาจุดประทัดแก้บนกันอย่างไม่ขาดสาย เอาใจคนรักช็อกโกแลตกับร้านวันมอไทยคราฟต์ช็อกโกแลตอีกหนึ่งของดีคู่เมืองนครที่นักท่องเที่ยวและ chocolate lover ไม่ควรพลาด โดยคุณนุชและครอบครัวได้เห็นคุณค่าของทรัพยากรท้องถิ่น และมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนโกโก้ไทยให้มีการเติบโตได้อย่างยั่งยืน จึงได้เปิดบ้านศูนย์การเรียนรู้การแปรรูปเมล็ดโกโก้สู่ช็อกโกแลตชั้นเลิศ และจัดกิจกรรมให้แก่ผู้มาเยือน คือกิจกรรม Bean to Bar Workshop เป็นการสอนและสาธิตการทำช็อกโกแลตอย่างพิถีพิถันทุกขั้นตอน โดยความพิเศษของที่นี่คือการได้ลิ้มลองรสชาติช็อกโกแลตจากเมล็ดโกโก้ที่มีรสชาติหลากหลายในแต่ละพื้นถิ่นที่ไม่เหมือนกัน แต่เมื่อได้ชิมแล้วก็ต้องเอ่ยเป็นเสียงเดียวกันว่า One more not enough Thai craft chocolate และเนื่องจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดที่มีลักษณะภูมิศาสตร์หลากหลาย ทั้งป่า เขาและทะเล อย่างอำเภอสิชลและขนอม ที่ได้รับความนิยมในการจัดแสดงดนตรี แสงสีเสียงริมชายหาดมากมายในทุกปี ล่าสุดเป็นหนึ่งในจังหวัดของภาคใต้ ที่ได้รับการคัดเลือกให้จัดงานมหกรรมเสน่ห์ไทย เป็นโครงการที่ททท.เปิดตัว เพื่อเน้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวตามอัตลักษณ์ถิ่น 5 ภูมิภาค และเป็นการรวบรวมของดีเมืองคอนในรูปแบบ Beach Festival ให้ผู้เข้าร่วมงานสามารถสนุกสนานไปกับกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Market Zone และโซน Fortune Village เป็นการนำเสนออัตลักษณ์ความเชื่อความศรัทธาของเมืองนคร ตลอดจนการสร้างสีสันฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินดังมากมายยามค่ำคืน ให้ร่วมสนุกอีกด้วย นับเป็นความสำเร็จเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวมายังจังหวัดนครศรีธรรมราชและภาคใต้ ให้เป็นที่รู้จักต่อสังคมโลกในอนาคตต่อไปอย่างยั่งยืน ปราโมทวีรสมถ่ายภาพ ขวัญชนกแก้วแสง ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราช